นั่งรับพรนั่งรับพร ก็ เอฟ ซี นะครับเชิญมา ด้วยกันนะครับ
เสียงดีมากเลย วันนี้น้องบัวบานนะคะ ก็มาใส่บาตรนะคะ ถึงที่เลยนะคะ ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ อืม ถึงที่ก็ อยู่ทางนี้นะคะ คิดถึงบัวบานครับ ถึงที่คิดถึงบัวบานครับผม ปกตินะคะ ก็บัวบานก็จะอยู่แถวๆบ้านนะคะ แต่วันนี้วันพระนะคะ บัวบานก็ต้องมาใส่บาตรที่วัดนะคะนี่ ดูชุดของบัวบานนะคะ วันนี้ใส่ชุดทหารสวยมากเลย นะคะ บริเวณวัดป่าอาเจียง ที่พระเสืออยู่นะคะนี่ นี่ก็เป็นศาลาเอราวัณนะคะ นี่ก็เป็นควานช้างที่มาใส่บาตรเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ใส่บาตรเป็นประจำที่วัดป่าอาเจียง ได้เวลาหรือยังบัวบาน กระโปรงบัวบานเบี้ยวแล้วอ่ะ อาจูนเกิดอาเจียงน่ะ ฮานาอาเจียงมั่ว ไปบุญ เอ้า โอ้กินไม่ติเลยนะคะนี่ กินที่ตายก็มีนะบัวบาน อาบัวบานกินรากมันด้วยอ่ะ อ่ะบัวบานที่ชื่นใจแล้วก็ คุณไพบูลย์นะคะวันนี้ บัวบานชุดเท่เกินไปแล้วบัวบาน อืม เดี๋ยวนะ เอ้ยมงคลก็มาวันนี้มงคลมาใส่บาตรด้วย เอ้ย วันนี้มงคลมาใส่บาตรด้วยเหรอ มงคล อันนี้มีน้องใหม่นะคะ ก็เป็นช้างตกงานนะที่เห็นอยู่ทางนู้นนะคะชื่อมงคลนะคะเหมือนน้องวิ่งมงคลเลยนะคะแต่ว่าเขาช้างเขาชื่อมงคลนะคะเป็นช้างตกงานนะคะ นิสัยมงคลจะเป็นเด็กที่นิสัยน่ารักนะคะเวลาเขาเล่นน้ำเนี่ย เวลาเขาลงน้ำนะเขาจะค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะคะ มงคลมงคลถือตะกร้าไปหน่อย ถือดอกไม้อ่ะถือตะกร้ามงคลก็ทำเป็นนะ ฮะ นี่แม่ทองกวาวนะคะทอง เอ้ย ให้ถือก็ไม่ยอมถือเลย มงคลบอกว่าจะไปหาพี่บัวบานนะ นี่ดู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 
ก็ให้โพนเนาะ ก็ให้โพน
คุ้นกันไหมนี่คุ้นกันไหมนี่ฮะ คุยกันได้ไหมเล่นกันได้ไหมสองคนเนี้ยอุ้ย อาจารย์อาจารย์
โอ้ยพี่บัวบานรักน้องรักน้องไหมลูก รักน้องมงคลไหมครับอุ้ยรักกันรักกันรักกันอุ้ย
เดี๋ยวเอ้ย
อุ้ยรักกันรักกัน เป็นไปได้เหรอเนี่ย
เคยเจอกันไหมนี่เคยเจอกันไหม
น้องไหมลูก
ยังใช่ไหม
บัวบานตัวเองของเรา
บัวบาน น้องเขายังเด็กนะบัวบาน
เลือกนะเนาะ
เออ
เลือกแน่
น้องเขายังเด็กนะ
เชื่ออย่างเดียวเลย รักกันนะคะ แม่ทองกวาวไม่ได้มาเหรอครับแม่ทองกวาวพ่อควานไม่ว่าค่ะ
มานี่มา
พ่อควานแล้วลูกน้อยเดี๋ยวให้ควานเดียวไปกินดีกว่า น้องมงคลมาเจอพี่
บัวบาน
ทักทายกันนะคะรักกันรักกัน
สังเกตนะคะบัวบานงานเขายาวแล้วนะคะ บัวบานรักเด็ก เด็กรักเด็ก
มงคลแฟมิลี่ฝาก ช่องด้วยนะคะ
อืม
น้องมงคลของเรานี่คือซุปตานะคะพี่บัวบานทักทายกันนะคะ
อ่ะ อ่ะ อ้าว
น้องมงคลบัวบานนะคะ
ได้เวลาไปไหว้พระกันแล้ว
พี่บัวกับพี่ชื่นใจ
เอามงคลไปนั่งไหว้พระเลยมงคล
ดูดูมงคล
บัวบานกินรากอ้อยด้วยเนาะ กินรากตายด้วยนะบัวบานกินหมดเลยไม่ตินะคะบัวบานกินหญ้าไม่ติเลย ช้างบางเชือกตินะคะ ตายตายไม่กินนะคะอะไรที่มันตายตายแล้วช้างบางเชือกไม่กินนะคะ
อ๋อป๋าต้องใส่ชุดทหารใช่ไหมคะ อ้วนตรงเลยนะคะบัวบาน
ไปไหว้พระหรือเปล่าบัวบานไปไหว้พระไหม อ๋อ
จะเป็นตูนเนาะ
มงคลไม่กลัวใครเลยเนาะ
ใช่ ก็เห็นช้างใหญ่อย่างนี้ก็ชอบก็ชอบไปอยู่ในความอบอุ่นให้เขาดูแลอย่างเงี้ยเด็กขาดความอบอุ่นก็อย่างนี้แหละเนี่ย
อืม
ใช่ไหม แม่แม่จ๋าหนูมาเล่นอยู่วัดนะคะวันนี้นะคะมาใส่บาตรค่ะแต่หนูยังใส่ไม่เป็น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวายังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ สารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตา วะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาต
มงคลไปนั่งไหว้พระไหมมงคล
ครับ
ฮะ ไปนั่งไหว้พระไหมเอ่ย ระวังจูขานะบูบาน เล่นไปเล่นมาจูขานะบูบาน
ไปใส่บัว
จายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิ ภาวันตุเตสังขโยนิโสปิตปตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะมตาย
ต่อไปก็จะเป็นการถวายซองนะคะ ก็ บัวบานนะคะชื่นใจแล้วก็แม่ไพบูลย์นะคะ ถวายซองให้พระทุกรูปนะคะ ที่อยู่ที่วัดป่าอาเจียง ก็ทั้งหมดพระวันนี้นะคะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรูปนะคะ
ที่เข้ามารับชมในช่องพลายแซ่บๆนะครับ นะครับบัวบานนะครับจะเป็น อาจจะเป็นช้างที่มอบ ว่าถวายของกับ
อืม